หน้ามึงมามามึงมาไอ้เหี้ยมึงมาเดี๋ยวกูลงไปทับแม่งมามึงมาไหน
อย่านะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเหิน
ไหนมึงคันไหน มึงคันไหนมึงคันไหนโอ้ยยาย
เหินดิเหินตามไปดิเหินตามไป
ตู้
พี่มีพี่มีอ่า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 เนี่ยให้มาแหละเมื่อกี้
งอแงเป็นเด็ก
เอากักไว้เหรอยังไม่กินเหรอได้มาแต่ยังไม่กินไงกัก
แม่
ไม่เนี่ยให้มาสองอันเนี่ยเขาเรียกพี่น้องเข้าใจเปล่าฮะ
ไว้ อืม
เฮ้ยเป็ดเออ
แล้วแบบไม่พี่น้องเป็นไงไหนไหนเราพูดฟังหน่อยดิ
หกร้อยเอามาเนี่ยแบบไม่พี่น้องเนี่ยนะ
หกร้อยเอามามึงเห็นไหมเนี่ยรถข้างหน้าเนี่ยมึงขับเนี่ย
เออ
เนี่ยมึงเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับขอโทษขอโทษไม่เป็นไร
มีถังน้ำมันไหมน้ำมันหมด
โอ้
โอ้
ย กูหยิบมาฟาดมันสักทีได้ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเติมให้เอ็กเคเอ้ย
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
เอามีหรือไม่มีสรุป
ไม่มีมันน้ำมันหมดแล้วแต่พี่ต้องขึ้นรถก่อน
อ๋อ
พี่เองจะเติม
โอ
โคตรกูไม่รู้จะพูดยังไงวะไอ้เหี้ยเอาตรงนะเว้ย
้ ขอให้รถขับมาเร็วๆแล้วสอยมึงไปแล้วกูไป airdrop เลยอะ
ไอ้เหี้ย
แล้วค่อยกลับมาลุ้น
ใช่ เหี้ย ตีตีไม่ตีนะมึงไอ้เหี้ยปั่นประสาทนี่
เออ
หงุดหงิดไอ้เหี้ยหงุด
ขอให้ไม่ไม่ติดให้แม่งไม่ติดสักทีหนึ่งไม่ดูแม่งเอ้ย
กูยืนริมถนนดิ กูยืนริมนี้ดีกว่าไอ้เหี้ยไม่ต้องโดน
พอแล้วไม่ต้องเติมเต็มด้วยเติมแค่นี้เปลืองเนี่ยพอออกมาออกมาออกมาพอละเอ้ยเอ้ย
พี่ต้องขึ้นรถดิ
พอพอแล้วเติมไปครึ่งถังพอเฮ้ยเอ้ย
พี่ขึ้นรถไป เออแล้วพี่ก็ขับเลยไปเร็วขึ้นรถ
อืม
เอามามามาครับให้
อ่า
ไอ้เหี้ยแม่งใช้กูทุกอย่าง
พี่น้องไง
มึงใช้พี่
ก็พูดเองว่าพี่น้องไง
พี่น้องเหี้ยเลย
นี่ครับให้ถูกต้องเออมึงขับให้มันถูกทาง สักทีมันเที่ยวเออ
เอาจริงนะตั้งแต่ กูไม่ได้โมโหอะไรอย่างนี้มาหลายวันอยู่นะเอาจริง ไอ้เหี้ยเดือดเหมือนกันนะ
เอาไงเฮ้ย อืมเอาไงเราจะตีบวกกันวันไหน
พี่ตาย
ยังไงดี
วันวันนี้เลย
พี่
เออวันนี้
โทษทีครับโทษทีโทษทีฮะ ล้อมันเบี้ยวโทษทีครับพี่โทษที
โอเคฮะโอเคฮะ
เฮ้ยเป็นไรอะพี่เป็นไรอะ
เที่ยวขาวเที่ยวขาวโทษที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  ไอ้เชี่ยแม่งอย่าให้กูเอาสี่ร้อยโลมานะมึงไงเมื่อกี้สองร้อยใช่ไหม
พี่วอพี่วอสี่ร้อยพี่วอ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแบกตายแล้วแบกตายเลย
รถสี่ร้อยมึงปิวแน่
เดี๋ยวกูดักหน้ามึงมามามึงมาไอ้เหี้ยมึงมาเดี๋ยวกูลงไปทับแม่งมามึงมาไหน
เหี้ย
อย่างนั้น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 เหิน
ไหนมึงคันไหน มึงคันไหนมึงคันไหนโอ้ยยาย
เหินดิเหินตามไปดิเหินตามไป
ไอ้เหี้ยรถมันไม่แรงเนี่ย เนี่ยมันมันโดนโดนลูบคมแล้วเมื่อกี้คือโดนลูบคมนะตรงเนี้ยโดนลูบคมนะ
เอ้ย
ไปดูหน้ามันหน่อยได้ใครวะไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดนลูบคมนะ
โดนลูกโคมโดนลูกโคม
เอ้ย
ขับยากชิบหายเลยคันเนี้ย
เออ